โอ้ย ไปแล้วขบวนเรากำลังเริ่มนะคะ ขบวน อันนี้ก็ ขบวนตามหลังมาเรื่อยๆเรานำหน้านะเราก็จับภาพได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถด้านหน้าเลยแล้วมาจอดหน้าโรงเรียนเลย
โน่นขบวนนะคะขบวนนี่ก็
กลับรถหันหน้าไปทางที่เรามานั่นแหละ
มาเลยพี่ใหญ่เรา พี่ใหญ่เราก็มานะคะนำเงิน
เราโดน
ขบวนยังอยู่ด้านหลังกันอยู่เลยนะคะ
ไปจอดเรียนเลยเดี๋ยวจอด หน้าโรงเรียนแล้วไปเดี๋ยวบังให้
ก็อยู่ที่อบตขอนแตกนะคะอบตขอนแตกอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ
อ่ะ ยาวไปถอยยาวไป อ่ะโอเคไปไปไป
ออกดีๆไม่เป็นหรือไงดู
บันไลจริงๆ ปลาเฮ้ย หกล้อครับหกล้อมานี่เลย สตาร์ทเปล่าเปล่ามันบอกหกล้อมาจอดหน้าโรงเรียนเลยไป เปล่า
โอ้ยมีอันนี้มีมอไซค์ด้วยนะคะเหมือนเขาว่าจะมีการประกวดหรือเปล่าอะไรมอไซค์เราไม่รู้นะคะต้องรอติดตามนะคะ เอฟ ซี ต้องติดตามคลิปต่อไปนะคะ นี่มาเป็นขบวนเลย
วันนี้ครับห้ามยกล้อห้ามเบิ้ลรถซ้อนเด็กสกอยได้ อ้าวหกล้อไปไหน เอายาวไปยาวไป ไอ้เอี้ยวปลาเอ้ยไอ้เอกหน่อย ใครสนใจแตรซิ่งนะใครอยากจูนรถสิบล้อหกล้อ ยกเว้นจูนเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวไปเทก่อนก็ได้นั่นแหละหกล้อไปแล้ว หรือจะลองถ่ายรูปไปกับเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเทในโรงเรียนเดี๋ยวจอดไว้แล้วค่อยตามมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า โรงเรียนจะเลี้ยวขวามือตรงสตาร์ทที่เราผ่านมา เดี๋ยวจอดด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวออกขบวนกับมอเตอร์ไซค์จะได้สวยหน่อย รา ใครอยากแต่งรถนะครับช่างเอี่ยวมาแล้ว หกล้อสิบล้อรถไถมันก็จูด
โอ้
ฝากเพจครับช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับทีมงานมือซิ่ง ก็สาย เบาได้เบาครับขอบคุณที่ชะลอความเร็วให้ครับ วันนี้เรามีงานบุญครับสมทบทุนสร้างบ้านให้คุณยายไม่เอาไก่นะฮะวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับที่ชะลอความเร็วให้ อันนี้ครับระดมทุนช่วยสร้างบ้านให้คุณยายครับ นะครับ การร่วมทำบุญก็เชิญนะครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมา ที่มาคายวิดีโอนี้ดูเธอบอลทองเลย วันนี้ครับไม่ยกไม่เบิ้ลครับ สโลแกนเหมือนเดิมครับไม่ยกไม่เบิ้ล เกี่ยวมาลายไส้เฮ้ย
โอ้ ย
อะไรมันขึ้นเคยเจียงเดียวเนอะยมยมซาวมาเรียบเลย
<laughs>
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานครับช่างเอี่ยวสวัสดีครับอุ้ยโมสงายเลย
มาคนเดียวบ่ บอยอะไร
ยัง
แต่งก็มาไม่เอามาด้วยอ่ะไม่เอาตัวเล็กมาด้วย
หกล้อน่าจะไปจอดหน้าโรงเรียน แต่รถเอี่ยวจะเทในโรงเรียน
เอาอะไรมาเอาอิฐมาอุ้ยโทษค่ะ
ที่ไปปุ๊บโค้งมันจะเป็นสามแยกในหมู่บ้าน ที่แยกเลี้ยวขวาเข้าไปทางแคบนิดหนึ่ง
ทีมงานรถดำทำไมเขา
ที่มาไกลครับ
ไม่มานี่สิ
โรดโรดเฮ้ยเจน เจนเอาปากกามาจดพี่บอยให้หน่อยช่างเอี่ยวให้หน่อยเบอร์โทร แล้วก็ อะไรนะเบอร์ปูนตัวนามันบัตรหน่อย นะพี่จดชื่อทีมงานแล้วก็เบอร์โทรให้หน่อย นะครับ
ไปอีกคันมาอีกคันน่ะ คันนี้เหรอ นึกว่าเอาคันนี้มาประกวด
ตัวน้ำยังไม่ออกเลยใจเย็นอัดับเครื่องก่อนครับตั้งแถวยาวไปเลย
<laughs> ดับเครื่อง
ขออนุญาตนะครับ
มอไซค์ใจร้อนค่ะใจร้อนแล้วขบวน
ชุดที่ออกมาถอยหลังไปก่อนนะครับถอยหลังไปก่อนนะครับ ถอยหลังเลยนะครับ
ตอนนี้ขบวนก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มเคลื่อนขบวนนะคะเราอยู่กันที่ รถ เสี่ยบอยนะคะบออะไหล่แต่ง สุรินทร์นะคะ มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นขบวนมอไซค์ก่อนนะคะที่ขบวนมอไซค์ นู่นค่ะไปสุดๆนู่นเลย เยอะมากค่ะเยอะมากอันนี้ก็ มาร่วมสายบุญเหมือนกันนะคะเขาไปเป็นทริปแต่เขาก็เป็นการจัดบุญนะคะ ยังอีกเยอะ ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะคะ
ไปรอด้านหน้าเลยเด้อ ไปรอถ่ายคลิปด้านหน้าด้วย